เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมในเกม PUBG Mobile นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นในโหมดคลาสสิก ในด่านรีวิกนะครับ โหมด Flora menace กัน โอเค ไปกันได้เลย ช่วงนี้ก็ใกล้แล้วนะครับ วันที่ 28 วันที่ เอ้าไม่ได้โดดเหรอ อึ๊บ ไปแล้ว ลงไหนเอ่ย ลงไหนเอ่ย ตามพี่เบอร์4ไป ระวังนะคนเยอะ power pan คนเยอะมาก power pan คนเยอะ ลงตรงนี้แหละ อึช ไปที่อาคารข้างหน้าครับ โอ้โห ต่อย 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 นี่นะ ต่อย ต่อย เอาของมา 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 นั่นแหละ ให้มันได้อย่างนี้สิ ตกใจ นึกว่าคน เอ้า ที่ไหนบอทนี่มา ตอนนี้ก็มาเล่นแล้วก็ทำภารกิจ RP นะครับ ภารกิจ RP ของผมก็ต้องใช้เข็มฉีดยาอะดรีนาลีนครบ 6 ครั้ง แล้วก็เก็บ ปืนกล MG3 นะครับ จัดการ เฮ้ย แถวนี้มีคนว่ะ มีคน หรือว่าเสียงเพื่อนเราวะ เสียงเพื่อนเรา เพื่อนเรา โอเค บอทอีกแล้ว โอเค 950 ยังเหลือนิดเดียว ยังเหลือนิดเดียว ตามเพื่อนไป ตามเพื่อนไป โอ้โห รถล้อใหญ่มาก มารับเบอร์4 มารับเบอร์4ใช่ไหม เบอร์4 แล้วก็เบอร์1 ขอนั่งท้ายดีกว่า โอเค นั่งท้ายครับ นั่งท้าย โอ้โห วงด้านบนละ ตรงกลางวงเลยนะเพื่อน เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เฮ้ยมันโดนแต่มันไม่ตายว่ะ ลบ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  ฮิวก่อนฮิวก่อน โอ้ยโดนเขาตอดยิง มาเบอร์สี่ ชี้หายแล้ว ถูกยิงเอ้าช่วยไม่ทันขอโทษเพื่อน โอเคแอบตรงนี้ก่อนศพอยู่ตรงนั้น เขาน่าอยู่แถวนั้นแหละ เอาตายโอ้โหไม่ทัน โอ้ sorry I am sorry แป๊บเดียวไปกันหมดละ เฮ้ยบ้านหลังนั้นบ้านหลังนั้นไปหลบบ้านหลังนั้น โอเคครับ หลบหลังหิน เราอยู่ในอาคารนี้แหละ เฮ้ยอยู่ไหนวะ แม่งมาแล้วแม่งมาแล้ว นอนถ้าเธอ นี่จัดไป ยิงซ้ำเลยเหรอสงสัยโกรธแค้นมาก ลบกันลบกัน สถานการณ์ตอนนี้ต้องเกาะ3อย่างเดียวครับ เกาะ3จงมา นั่นแหละ โหมดนี้มีการสั่งของ supply ด้วยนะครับ รวดเร็วมากๆของลอยมาจากฟ้า ได้แล้วเกาะ3โอ้ยเหลือ8คนว่ะ ปิดประตูก่อน ดูขอบหน้าต่างแล้วกัน โอเคครับเราดูขอบหน้าต่าง เล่นไปเล่นมานี่ วิ่งผ่านแนวหินวิ่งผ่านแนวหินครับ โอเคผ่านหินก้อนนี้แล้วไปอีกหินนี้ก้อนหนึ่ง โอเค ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆ ไกลละไกลละไกลละ หินตรงนี้หินตรงนี้ เป็นที่ของเราอุ้ยเจอแล้วเจอแล้วว่ะ เจอแล้วว่ะ โอเคเพื่อนของเราเก็บได้หล่อมาก ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
Marked a location.
ข้างหน้าเมื่อกี้ผมเห็นแวบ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 นะแวบแวบ โอเคตั้งโล่ครับตั้งโล่ ตั้งทันอยู่ตั้งทันอยู่ เวลาอยู่40วิครับ ไประเบิดหนึ่งลูก ระเบิดควัน พังตัวไป โอเคเคลื่อนย้าย ควันเต็มแล้ว เคลื่อนย้ายครับเคลื่อนย้าย อ้อมไปอ้อมไป เหลือ4คน4คน4คน ทำไงดี มันอยู่ข้างหน้า เฮ้ยตรงนั้นตรงนั้น กล้องคูณ3เฮ้ยโอ้ยเฮ้ยโอ้
ขวามือเบอร์3
โอ้โทษทีเพื่อนโทษทีเพื่อน ตายละตายแล้ว
Marked a location.
ขอมาร์กไว้ก่อนตายแล้วกันเพื่อน โอ้โหระเบิดเยอะมาก เอามาแจกนี่เอง
เบอร์2ระวังข้างหลัง
ปาแจก มันมาด้วยกันนะมันมาด้วยกัน เออตายแน่เลย เอาโลกันได้อยู่ โอ้นึก เมื่อกี้ตัวโผล่มานิดนึงหรือเปล่า โล่มันกันได้นะ เฮ้ยจริงด้วยไอ้นั่น ต้องตายเพราะวง อ๋อ วงบีบอีกแล้ว ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง ข้างหลังหรือเปล่า เออตาย เอาไอ้นี่เดินอ้อมมา ได้ทีมอันดับ3ครับสุดยอดแล้ว ส่งให้เลย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ